10 อันดับประเทศที่เกณฑ์ทหารโดยการจับใบดำใบแดง อันดับที่ 10 ถึงอันดับที่ 1 ประเทศไทย และต่อไปนี้คือประเทศที่ไม่มีระบบการเกณฑ์ทหาร บางประเทศเคยมีแต่ก็ยกเลิกไปแล้ว อาร์เจนตินา สหราชอาณาจักร โปรตุเกส มาเลเซีย แคนาดา เอลซัลวาดอร์ เบลิส ไนจีเรีย โปแลนด์ สหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ เซอร์เบีย โครเอเชีย จีน เอธิโอเปีย มอริเตเนีย เอกวาดอร์ เบลเยียม อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี โรมาเนีย ฮังการี แอฟริกาใต้ คองโก โซมาเลีย บังกลาเทศ สโลวาเกีย บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกเวนา นิวซีแลนด์ ซีเรีย กานา ฟิลิปปินส์ แอลเบเนีย เลบานอน มาซิโดเนียเหนือ สาธารณรัฐเช็ก อิรัก สโลเวเนีย เยเมน เปรู อัฟกานิสถาน นิการากัว ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย สเปน บัลแกเรีย แอนติกาแอนด์บาร์บูดา บาฮามัส บาห์เรน บาร์เบโดส ภูฏาน
บอตสวานา
บรูไน บูกินาฟาโซ บุรุนดี แคเมรูน สาธารณรัฐแอฟริกากลาง แคเมโรส สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก จิบูติ สาธารณรัฐโดมินิกัน เอสวาทินี ฟิจิ กาบอง แกมเบีย กายอานา เฮติ ฮอนดูรัส อินเดีย อินโดนีเซีย
ไอร์แลนด์
จาเมกา เคนยา เลโซโทส ไลบีเรีย ลักเซมเบิร์ก มาดากัสการ์ มาลาวี มัลดีฟ มอลตา มอนเตเนโกร นามิเบีย เนปาล โอมาน ปากีสถาน ปาปัวนิวกินี รวันดา ซาอุดิอาระเบีย เซเซล ซีราลีโอน ศรีลังกา ซูรินาเม โตโก ตองกา ตรินิแดดแอนด์โตบาโก ยูกันดา อุรุกวัย แซมเบีย และซิมบับเว